เนาทุกคนตอนนี้เลือดไลหลแหงตอนนี้เขาก็มาโหดหุงหมอเลยเนาะท่านหมอเพิินกันลงมือสีนิ้ปาดแผลให้พ่อเลยเพราะว่าปาดแผลพ่อก็เขาเลือดตืบเนาะหลังจากแม่เลือก,กานะเนาะแม่ก็รีบนํามาเลยเนาะเพราะว่าอาจจะแมเม้องยูบอกว่าพ่อเขาลงพยาบาลแม่ก็รีบตามมาเลย ก่อนที่เข้ามานี่เขากระกวดโูวิด COVID, คน,นทุกคนเพื่อนจึงให้เข้ามาสบายดีทุกคนวันนี้น้องอยูกอ่กับโบคิดว่าครอบครัวของเหาเนาะจะมาเกิดเรื่องแบบนี้เนาะทุกคน่ามีผู้ใดคิดหรือว่าเรื่องแบบนี้จะมาเกิดขึ้นนอกกับครอบครัวเหาทุกคนอาชจจิได้เห็นไปทางหน้าไปแล้วเนาะว่าพ่อไปเข้าโรงพยาบาล คือต้นปลายสายเหตุพ่อไปเข้าโรงพยาบาลเนาะพี่พ่อเช็ดลดลมน,นุกคนลดกระไว้ต่ำห่บรบได้เอเกก็หายดอกเนาะลดลมด้วยตัวเองเนาะทุกคนแล้วไปห้องหมอได้ยิบสามเข็มเนาะตอนนี้ได้ยิบสามเข็มแล้วก็ได้กลับมาเนาะน้องบอกเอาไปแล้วกหลังจากนั้นแน่นาไปได้กลับมาแล้วแต่อ่าที่ที่บคาดคิดก็คือว่าเรื่องแบบนี้เนาะทุกคนบุู้วสิย้อนกลับมาเป็นอีกครั้งเนาะพ่อน่ะเหตุ รถคันนี้เนาะนี่ทุกคนอาชีเห็นเนาะรถคันนี้ลมเนาะลมกะกบปายสาเหตุก็คือไปขังทุกคนลมอยู่ขังคือมีตอนเช้าเนาะพ่อฮันได้ไปเบึ้งตรงงวัวไปเบึ้งตรงงัวามาแล้วหลังจากนั้นเนาะแล้วแม่ฮันโทรมาแม่ฮันไปการแล้วโทรมามีเพิ่นได้แจ้งข่าวมาหางบ้านเนาะว่าพบหัวตายว่าสิพบหัวตายอยูกก่กลางป่าแม่กระถามโทรมาถามพ่อว่า เป็นจังใจไเปเบืองงัวเลยวะคบโปงัวของพวกเฮานะ่ะพ่อกระต๊อบพ่อเออ่นอรพูามาหาน้องยูน้องยูหานพ่อพ่อกระต๊อบมาครบแล้ววสิละ่ะแบบนี้มาคบแล้วแบบนี้ละ่ะพ่อหันกันเลย มาเหอนโดนเติบเลยเนะาะจั๊กปูว่วไปเฮ็ดอย่างอีกเนาะทุกคนจักพ่อคิดเป๊บใดเนาะไปเอารถคันนี้เนาะรถคันดํานี่คือเม่ไปกาญเนาะเหอนเฮามียุคสองคันเนาะทุกคนแค่มีสามคันหนึ่งเม้นไอเอาไปเวียงแล้วอีกคันหนึ่งแล้วอ่าเอออีกสองอีกสองคันแล้วเม่นยูุ่ันะี้เนาะคันนี้ก็คือแบบใช้การบุไดลหนาะทุกคนแต่ว่าขี่ไปขี่นั่นขี่ไปนี่ทันใดยเนาะแต่ว่าคอยระมัดระวัง คือว่ารถคันนี้บ่มีเบรกเบรก้างหน้าเบรก้างหลังพร้อมแหละจึงว่าคอยระวัดระวังเนาะแม่เอารถคันนี้ไปกาดแล้วพ่อเอารถคันนี้คันนี้ไปขังเนาะลงไปขังลงไป,ลงไปหลังจากนั้นเพื่อนได้ไปกลับคืนไปอีกเลยน้องยูบุคิดว่าพ่อหันสีไปขังอีกครั้งเนาะเรื่องสิเก็บกมันยากมันคลบัตสิเก็บพเนาะพ่อหันกันเลยว่าเอารถคันนี้ลงไปขังไปขังแล้วไปบึ้งตรงหว่วยนัย่นทะเลเนาะแต่ว่าบุกคิดว่าเห็นบ่หเลยว่าเปจังใจน้องยูกับบริถามเลย ไปไปโดนเติบนอนแล้วพ่อก,ก็ขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมาก็คิดว่าปกตินอนตอนพ่อมานอนพ่อบอกว่าสว่วยแดกค่ะคาดเวสิลองอยู่กระตกใจเอ้าเป็นยังเวสิแหละลงอยู่กระตกใจพกก่อกับเอ็กยาเย็บเย็บเย็บแล้วบนึงเห็นเลือดไหลอกยาาขาตกใจแหงนาะทุกคนคือพ่อหันรลดลมก็คือเบรกบุอยู่เนาะ พอพอันว่าคอยละมัดระวังแล้วแต่บอนที่ลมพอนมันมันจะเปื้อนแหง้งแล้วก็เปื้อนแล้วก็อีกอย่างนึ่งมีมากหินหลเวอร์ซิแล้วมันจะเป็นนูนแบ,บนีมีน้องมันจะลงแบบนี้ลงแบบนี้สันขึ้นแบบนี้แต่พอัอนลมขาหันไปเกาะอยู่เข่าเนาะเอยขาไปเกาะบอนเยบขาปเกาะบอนเยบก็เกิดว่าอ่าพอพอน ชือบาดอดิวขาเนาะตอนนี้ก็ได้ไปยิบอยู่แล้วไปยิบสามเข็มมาแล้วเนาะไปโรงพยาบาลยิบสามเข็มแล้วเนาะทุกคนเดี๋ยวฮอสิพาทุกคนไปเบื e or, to to Dude, ่ออาการของพ่อเนาะและให้พ่อเล่าคุกไปสาเหตุว่าเป็นอย่างจึงล้มเพราะเหตุใดเนาะทุกคนเดี๋ยวฮอสิไปเบื่อกันก่อนตอนนี้พ่อปวดนะทุกคนเอาเสียาให้พ่อกินยาเนาะกับมือไม่เดี๋ยวมุดเดี๋ยวไม่ยาเอาลกอฮอล์ช้าหละยาต้สิทานเองแบบถ่ายเวนน่าจะเสียอาเรมณง สาร่า <polarization. S 2> มีเม็ดเดียวเลือเม็ดเดียวสาร่านะนี่เอายาอีกเข้าเฮ้อีพอนะอันยานนั้นทันดียาเอ็มพี่เอ็มเปอร์นะสาร่าเลือเม็ดเดียวเอาเฮ้เจ้ากินมือเศร้านี่ไหมสองเม็ดละเม็ดเด็แลวเอาดีกว่าเอาจ้กเม็ดคอมเมนต์ว่าปลาล่าวะ เมยเนอะอันนี้มันมตัอได้ตัเสื้อจมเอันนี้เากินเสาถือแปลาบาบ่ถ้ามันบุแจ้งเราต้องขอโทษขออภัยเนาะเออ้ามาทาปนดมาทาใช่ไ่ปสยามันไม่หัสิพอีเนเามาหยิบหยิบมาเนียสุดนิบจิมนหนามันหัก มันเน้นที่ถึงคดมคูมคุณด้นอกคุณด้านนอกคุณคูมค่ะอีกแป๊บนึงก็มาขาพ่อค่ะเขาลาตลอดขาพ่อประมาณนี้นะทุกคนได้เอานี่ผ่นไว้บริอันบอยักจี้ออกเนาะบาดแผลง่ายตืดเนาะยืดไปแล้วสังถีบเขาเลิกมันเข้าเลิกทุกคนบาดแผลกวางเนาะกวางประมาณเท่าน้องเนาะกวางเนาง แววเขาเลพอตีพ่อไปเอ็ดอเพือนล่อหราเราตีลือข้าไม่ใช่ผ่านหมข้าัดเขาโคมเป็นสิอเอ็นเอยู่โตนนลแม่ยูเจโตขึ้นนะโคมน่แเบ้องมือเขาเนี่นะเขาเก็บเหงีนนานเอ๊บาดูนี่เออบาดูนี อากาศก้นิลมนอนคนคือบ่อนที่น้องอยู่ในบ้านเลยเนาะมันเป็นอย่งซี่มันเป็นอย่งซี่อยู่มันเป็นสายพองแบบพองน้ำพอปนึ่งงัวขดงัวงัวขดดื้งงัวของตัวเองมันครบแล้วบ่ฮู้ว่าอ่าพอนไปนอนบนนุ่งอยู่กับเมียนเครื่องเหมือนขวดเลยแล้วมันเห็นพอกไปนะครับโซ่พรมใต้ิดหูนะเอาไอ้น้างก้นก็ได้บ่เอานะโคก็เอออึดนอนทุกคนจยากบ่อนเขา เราขาแต่สาโฮมนะเพราะว่ากไฟมีแต่น้อยเดียวเนาะแล้วพวไปไปแล้วกลับมาคือว่าเหตุอะไรลดงน้ำวนกับเสื้อได้โฮมาอะไรรเปลาสิัน้าวสิข้าแล้วมัพังินเด็กไปแทงขยแทงเข้ากนจุกอ้มาจินข้าวอะไรัย่างเ้้ออันแฟะ ตีนตีนพ่อสิคาดล่ะสิบอมเรียน้อาหมดเต็มเงินบอบอมบอมบอมตอนนั้นน้องบอมหันจะกินข้าวเช้านอนประมาณสิบโมงนี่แหละนอนประมาณสิบโมงนี่แหละเนาะน้องบอมหันไปเฮ็ดเวียกปลูกมะพร้าวเพ็ดปลูกอีหยังลหลายอย่างเนาะกะปลูกแกละกะผากกันล้างถ้วยซุยบวกน้องอยู่กับเมียนเฮืนกลัวกวนเฮือนกลัวซานเนาะแล้วน้องบอมละขึ้นมากําลังว่าสิกินข้าวกินน้ำเพราะว่าไปกินข้าวประมาณ สวยเติบเก้าโมงสิบโมงน้องบอมกํลังสิมากินเขาพ่อเอินเฟสขาขาดพ่อคาพ่อขาดสิคาพ่อขาดสิเดียวมาน่ะน้องบอมก็ไปกินเขาเลยพาพ่อไปซักยาเอ้ยบมเมนพาพ่อไปยิบอันนี้คือยาสมุนไพรนาอยาหักไม้คือสามารถจดใบขวาของน้องบอมกับเอาอันนี้คานนะคือจดใบแมคนทากับเอาอันนี้แหละแต่ว่ามีน้อยน้อาน้อ เขาจะเอาคือน,นำมาหนึงใส้คาน้องบอมกับปเ,กเป็นเังที่เลยเนาะทานเส้นหนึ่งกุ้งตอดเป็นแปวแบบนี้เลยทาเส้นหนเนี่ยามันกุ้งตอดอะพ่อกระยูนค่ะน้อบ้าดน้องเจ้าฮาบูหาจุน้องทุกคนเดี๋ยวเราจะมาบึ้งอีกคาน้องกดอน,นอื่นไปไปบึ้งรถก่อนวรถขนาด เป็นอย่างพ่อจริงว่าเจื่อยมาลงน้องทุกคนอันนี้พ่อนี่เจ็บสองเบื้องเนาะงสุดแล้วนี่ต่อน้องบอมเป็นท่านพ่อก็เจ็บเบื้องนี้นี่นี่ถึกนี้แล้วบ่สุดนั้นถึกนี้สุดนั้นน่ะบัดนี้สุดนี้ถึกนี้เห็นเนี่ยเห็นอะไรกันแ้นี่ตกเป็นเดือนบ่นี้บ่นนี้ตรงนี้เราเห็นเอ็นเอ็นตัวนี้หเอ็นตรงนี้เอ็นแบบแบบแบบตรงนี้นี่ยุ่ถึงเน้อยนั่งทับ เซนเนอร์สซนเนีร์นี il, ่เลยเลือดสะเศรษฐาเดีกับยูเอินข้างนอกนิดเดีวเนี่ยพู้เจ็๊ยบก็เป็นพ่อผู้สิ้นสลบปน้บ well ่มกับยูทุกคนหนาวที number, ่หนาวว่าช่วงนี้ฝนตกเนาะบรรยากาศแบบอยู่โรงสันเป็นคึมคึมบดบดเพราะว่าฝนตกห้ามมือซ้อนเนาะตอนเศร้าที่พ่อไปให้ฝนกับฝนหยุดเศร้านะบ่มเนาะห่างกับมือแด่แต่จริงว่าเจือกนะมาเบึงนี้เนาะอันนี้คือเบรกรถของหาว่าเพื่อ คนเซาเมื่อวานตอนกลางคืนนี่คือเบรกรถเนาะค่ะก็สามารถเบรกจุดบูมี่ละไม่จะขี้ยนซี่มีเบรกหน้าเราเบรกข้างล่างหมดนี่นะเบรกข้างหล่างก็ชื่อว่าอันนี้เป็นเบรกหน้าเนาะเบรกบูยู่ละเบรกข้างหลังเราคนรเยียบลงไปจำยูซี่เนาะเพื่อมันตำขี้ดินแล้วก็เยียบอันนี้พอเยียบจะซี่ยังไปอยู่ได้ทุกคนนี่รถนี่ยังไปอยู่ก่อนนี่นี่มันเบรกจำเฮาบริเปลงมันบูมีเบรกนะรถคันนี้ขนาดใครว่าขี้ขี้ไปขนาดใครจะเลือกไปทางเดินขน่ะเบรกบ่อยู่เลยแล้วก็ตำเดือกตำเลย พี่มาพี่มันต้องแซงนี่รากาอันที่พ่อบ้านท่านทุกคนนี่กวอนนี้นี่ยังเป็นหอยอยู่นี่นี้เนาะเป็นหอยเลือดเอ้ยเอ๊ะเอ็นเอ็นคือมันสวยดีตี้ะอันนี้พ่อบ้าดยี่บอนนี้เนาะทุกคนดำรถคันนี้รถประจับแต่เน่งน้องบอมสมัยยุคหมาห้ากับน้องยูเนาะสมัยเอาะหมาหกมาหกสมัยนี้ก็บ่มีละโบสบัยอันราชีไปเปร์เบสกับ่พันไปจ้าเถื่อเนาะทุกคนค่ะลายเรียกพุ่ง กะซิได้ไปแปลงเลยบัดนี้เนาะมีบดเหี้ยนเหี่ยไปแปลงเวียกไวเพราะว่ารถเป๊ะวันเนดียวเหี้เปแปะเนาะรถนี้มันกระบอสมบูรณ์แบบหลายย่างมันเป็นแบบเข้าที่กระเขงเข้า,ขาที่ไปที่เข้ามันจะโคดอยู่แบบนี้เนาะเข้ามันจะโคดแบบนี้ฮะต้องตีราคา<ๆ>แบบโกบนี่มันกะโอแกบ,บนี้นะทุกคนนี่นะนี่นะน,นี่มันสมบูรณ์หลายย่างแต่ว่ามันกระบอกหลายอย่างเดี ดีแต่พ่อ่เป็นเดือดเฮงเนาะขันรถเป็นนี่กระบอว่าอันนี้เดี๋ยวเาขันอันเปียนได้เนาะให้รถเป็นกับพ่อเป็นนี่สิเปียนรถก่อนทางสิไปห้องหมอหันเหาก็ได้ไปกวดเออเหาไปหอดองหมอเพิ่นกับกวดโควิดให้เนาะแม่กวดโควิดให้แล้วกะเพิ่นป่อเอาใส่เสื้อกันไว้หลายแทหลายว่าทุกคนจนบูมูทางสิไปกันแทขันว่ากันพิลึกพิลุดน้องบออกฮันจนแบบอ่ะบุ้นบุ้นเข้าไปเลยเสื้อเเพราะว่าเพิ่นเอ็ดเป็นหลายล็อก น,นั่นคนตัวน,นี้เฮาก็สซมีน้ำมอหนึ่งล้วกัมากคนหินลวก็ยาเนาะเอามาบูดแค่นั้นคนดเปนคนหนึ่งเอาคุญอยู่วะมือโดนติยาแล้วเหรอฮะมือเห็นยาแล้วเฮ้ยนวางอื่นชิบมัน,นตอดมันก็เก็บแล้วก็ไปได้แล้วเนาะเฮ้ยจ้าทีเกบโบกได้ขอเอ้ยช่วงนี้เฮาก็กัดขาดขาดเผลอๆมันฝนเพราะว่า เาก็ได้คีดอย่างแล้วก็จ้างคนเห็ดเหงือนเนาะแล้วก็ต้องไปขึ้นไปขีดอย่างเนาะแค่ปกติกับโบเมนกับโบเมนยามกับโบเมนยามมันคิดอย่างดอกปกติน่ะแท่เมนยามยามมันคีดอย่าง้ะเมนยามเดือนเดือนสี่เดือนห้าแต่ว่าเขาก็ต้องไปคีดก่อนนะอืมแต่ย้อนกูมีเงินทันละไปกิด เดืออีกเลยได้แล้วเดือนนี้เรได้ไปแล้ว่องเดือนปุ๊ที่ชาบ้านเชาบ้านจะเก็ไปแล้วบ้างนี่นี่อะไรเนี่ยทิศหนึ่งนี่ตัวตุ๊บตุบตุบตุบหเละนี่ทุกคนตอนนี้เฮาก็ได้ยามาที่บ้านหอยแวเนากกระิประมาณนี่นอยบ้านน้อยี่้อ้ไไผ่พ่อชิจุกโอ้ยมันยังอะไรพ อันเดิมมันได้เยี่ยวชนิดน่ะกว่าคนอีกนน่ะคนอีกเออมือนาชนตัวไปมันเนี่ยแล้วก็เอากระิทาอมๆแบบนี้เนาะอันนี้คือยาพื้นเมืองนะทุกคนยาอ่ายาที่เพื่นให้เนาะพื่นอยู่คางบ้านเดี๋ยวพื่นเป็นโมอยาเซ่สมัยจะกินนะคนเนาะเหียนน้ำเพินเหียนน้ำเพลนวับไปเอาน้ำเพิ่น๋ยนนี้ก็ยังมีว่ะ มีเล้อยูป้าคนนั่นเนาะไม่นะแต่ผู้ที่อันเหียนนะพันน่ะเพิ่นได้เสียชีวิตแล้วเนาะให้พ่อทาเดี๋ยวสีถึกบาดพ่อให้พ่อจุบจุบจุบอ่ามันแห้งละจุบมันแห้งละจุบนาอทุกคนแต่ว่าบ่เฮอจุบเสื้อบอนแผลเด้อให้จุบจุบจุบแต่บอนนอกแผลอย่าไปจุบยู่แผลเลยได้คันจุบยู่แผลแล้วมันชีจอดติดกันเลยเด้อ ใัรว่ามันติดไวก็ดีมันบอกแต่ว่าแต่ว่านำยางเหลืองของมันจะบบออกเนาะจะบดีไวจะเคออยู่เนาะทุกคนเราก็เลยว่าต้องจงบาดเพบนปากเพะหันไว้เพื่อให้เพื่อให้ยาหันจะสกัดแบบบีบบีบออกมาคือเนาะอ่านเบามวลคณะอุ้ยเบาเปลี่ยนอีกโอเคทุกคนคลิปนี้น้องยูก,กจะจราทุกคนไปก่อนเนาะไปมาปึ่งข่าวหนะ้าว่าอาการจะอัปเดตอาการให้ทุกคนในบึงเนาะอาการของพ่อเป็นยังไงเนาะ อีกประมาณทิศหนึ่งนะคุณอเะการกเสิยไปตัดไฟออกประมาณนี้สิบมือสิบมือโอ้กายทิศเดินกับพอสรงทิศเนาะโอเคคลิปนี้กาชาลาทุกคนไปก่อนเดินเนาะเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของพวกเหา่า่ตไปกระฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเฮ็ดคลิปให้ทุกคนได้บึ้งได้เดินเนาะเพื่อจะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปเนาะทุกคนคลิปนี้เฮากาชาลาทุกคนไปก่อนเนาะบายบายบายได้พอ่อ <laughs> nhúc mือ song diêu sưu tài nhúc mưu nhúc mưu song sưu tài con hay hàn vũ sùng để vưng <laughs>